โอม ชานติ Morning Murli โอมชานติ บาปตดามัทุบัน วันที่ 4 เดือน 10 ปี 2023 สาระ ลูกๆที่แสนหวาน มีศรัทธาว่าลูกคือดวงวิญญาณ และเหล่านั้นคือร่างกายของลูก ไม่มีเรื่องของนิมิตในสิ่งนี้ แม้นว่าถ้าผู้คนจะมีนิมิตของดวงวิญญาณ พวกเขาจะไม่สามารถเข้าใจสิ่งนั้น คำถาม ด้วยการทำตามสีมัดใดของพ่อ ที่ลูกจะได้รับการปลดปล่อยจากการถูกลงโทษในกรงขังของครัน คำตอบ สีมัดของพ่อ คือลูกๆ จงกลายเป็นผู้เอาชนะความผูกพันยึดมั่น เป็นของพ่อผู้เดียวและไม่มีใครอื่น เพียงแต่จดจำพ่อ และอย่าทำการกระทำที่เป็นบาปใด และลูกจะได้รับการปลดปล่อยจากการถูกลงโทษ ในกรงขังของครัน ที่นี่ลูกได้เป็นผู้ที่ติดคุกมาชาติแล้วชาติเล่า เวลานี้พ่อได้มาเพื่อปลดปล่อยลูกจากการลงโทษนั้น ไม่มีกรงขังใดของครันในยุคทอง สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรมและการจดจำระลึกถึง 1. จดจำพ่อตราบนานเท่าที่ลูกมีชีวิต และประกาศสิทธิ์ของลูกต่อมรดก อย่าได้ใส่ใจเก็บกับสิ่งใด 2. ทำงานรับใช้ในการทำให้บารัตเป็นสวรรค์ ด้วยการใช้ร่างกายจิตใจและสมบัติของลูกตามสีมัด และชี้หนทางแก่ทุกคน เพื่อที่จะรับการปลดปล่อยจากราวัน พร ขอให้ลูกเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลก ผู้ที่เผาขยะของโลกให้หมดไปด้วยไฟของโยคะที่ร้อนแรง ขยะของความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดสามารถถูกเผาให้หมดไปด้วยไฟของโยคะที่ร้อนแรงได้ นั่นคือในไฟของความรักและพลังของความคิดที่สูงส่ง ในอนุสรณ์ของเทวีทั้งหลาย มีการแสดงว่าพลังปีศาจร้ายจบสิ้นในไฟที่ร้อนแรง อนุสรณ์นั้นเป็นของเวลาปัจจุบันนี้ ดังนั้นก่อนอื่นใดจงกลายเป็นรูปของไฟที่ร้อนแรง และเผาสันสกา และธรรมชาติที่เป็นปีศาจร้ายให้หมดไป และกลับมาบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ และลูกจะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนแปลงโลก และเผาขยะของโลกในไฟของโยคะและความบริสุทธิ์ คติพจน์ ดวงวิญญาณที่เชื่อฟัง คือผู้ที่เป็นอิสระจากการทำตามการกำหนดของเขาเองและผู้อื่น และทำตามสีมัดอย่างสม่ำเสมอ โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ 4 เดือน 10 ปี 2023 เป้าหมายของมูลีวันนี้ที่อยู่ในพร บาบาปรารถนาให้ลูก กลายเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลก เผาขยะของโลกให้หมดไปด้วยไฟของโยคะที่ร้อนแรง ไฟของโยคะ คือไฟของความรักที่มาจากความเข้าใจ ที่ทำให้เราและพระเจ้า ลูกและพ่อได้พบกัน ได้ใกล้ชิด หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นของกันและกันอย่างแท้จริง และด้วยความรักที่ลึกล้ำนี้ ที่เราอยู่ในสภาพที่หลอม รวม อย่างมีสติรู้ตัว อยู่กับสำนึกรู้สภาวะที่บริสุทธิ์ที่ทัศนคติสายตา จะเป็นเช่นเดียวกันกับบาบา เราจึงแยกห่างจากโลกเก่า เฝ้าที่จะอยู่บนรางของละคร จึงทำให้ความคิด ความรู้สึก คำพูดและการกระทำด้วยอวัยวะประสาทสัมผัส จึงเป็นไปเพื่อการสร้างบัญชีกรรมที่บริสุทธิ์ บัญชีบุญ เป็นการสร้างละครใหม่ สร้างสภาวะของโลกใหม่ แต่ด้วยความรักที่บริสุทธิ์นี้ เราจึงมีการกระทำที่สูงส่ง นี่คือไฟของความรักที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ยิ่งมั่นคงในสำนึกที่บริสุทธิ์อย่างเป็นธรรมชาติมากเพียงใด ปัญญาที่บริสุทธิ์จะทำงานอย่างทรงพลัง จึงแยกแยะตัดสินและเลือก ที่จะมีการกระทำที่ถูกต้องตามสีมาเสมอ ดวงวิญญาณจึงเฝ้าแต่สร้างสมบัญชีบุญสะสางบัญชีบาป ปลุกเรียกสันสกาเทพ ยกระดับอย่างต่อเนื่อง สว่าง ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง จากสภาพที่เป็นแสงของพระอาทิตย์ ที่ทำให้กระดาษเหลืองกรอบ ก็พัฒนากลายเป็นการจุดไฟเผา ก็ยังคงมีเถ้าถ่าน และพัฒนาไปจนถึงการใส่กระดาษไปในภูเขาไฟ เมื่อถึงขั้นสุดท้ายระดับของภูเขาไฟ ไม่ว่าจะเป็นกิเลสที่ละเอียดอ่อนเพียงใด ก็จะไม่สามารถซ่อนเร้นอยู่ได้ และจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่เหลือร่องรอยใด เพียงแค่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ที่เกิดขึ้นในความรู้สึก เราก็จะกลับไปสู่สภาพดั้งเดิมที่เป็นคุณธรรม เพียงแค่ตระหนักรู้ก็เปลี่ยนได้ทันที แต่บางครั้งก็ละเอียดอ่อน จนกระทั่งเราแทบจะไม่รู้ตัว ถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น เมื่อมารู้ตัวอีกที เราไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนที่เคยเป็นอีกแล้ว ยิ่งเรามีอำนาจของความบริสุทธิ์ อำนาจการปกครองตนเอง อำนาจของพลังโยคะ ที่เราจะมีการกระทำที่สูงส่งมากเพียงใด การเปลี่ยนแปลงของเราก็จะมีพลัง และเป็นไปอย่างรวดเร็วมากตามนั้น จึงมีอนุสรณ์ของเทวีทั้งหลาย ที่แสดงว่าพลังปีศาจร้ายจบสิ้นไปในไฟที่ร้อนแรง อนุสรณ์นั้นเป็นของเวลาปัจจุบันนี้ เราจึงกลายเป็นเครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนแปลงโลก และเผาขยะของโลกในไฟของโยคะและความบริสุทธิ์ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ของคติพจน์ในวันนี้ ที่ดวงวิญญาณที่เชื่อฟังคือผู้ที่เป็นอิสระจากการทำตามการกำหนดที่ไม่บริสุทธิ์ของตนเองและผู้อื่น และทำตามศีลมัดอย่างสม่ำเสมอ เราจะกลายเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในเส้นทางของสีมัดและเผาขยะของโลกเก่าด้วยไฟของโยคะที่ร้อนแรงได้ เราต้องศรัทธาว่าเราคือดวงวิญญาณ เราจะมีศรัทธาในตนเองว่าเราคือดวงวิญญาณอย่างมั่นคงและทรงอำนาจได้ จึงไม่ใช่แค่รู้ว่าเราเป็นดวงวิญญาณ จะต้องมีการฝึกฝนด้วยความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะผ่านประตูของจินตนาการ เข้าไปสู่ประสบการณ์ของสภาพปราศจากร่าง แยกห่างอย่างแท้จริงจากทุกสิ่งที่มีขีดจำกัด จากร่าง จากโลก จากการกระทำที่เราทำในโลกเก่า ที่เราจะรู้สึกได้อย่างแท้จริง ถึงสภาวะของดวงวิญญาณ โดยไม่ต้องมีใครบอกหรืออธิบาย หรือยืนยันว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะเราจำได้ และมั่นใจในสภาวะที่เราเป็น เป็นไปตามความเข้าใจที่พ่อบอกเรา เพียงเมื่อเรารู้สึกถึงสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณแล้วเท่านั้น จึงสามารถฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมั่นคง และเป็นธรรมชาติ ความรู้จึงเป็นเพียงไกด์เพื่อให้เราเห็นเส้นทาง เห็นแผนที่คร่าวๆ แต่เราจะต้องฝึกฝนทดลอง เดินทางจริง เราจึงเข้าใจอย่างแท้จริง ผ่านประสบการณ์การตระหนักรู้ และด้วยสภาวะที่มั่นคงในสำนึกรู้ มีสติรู้ตัวว่าตนเองเป็นดวงวิญญาณ เป็นพลังงานชีวิต เราจะรู้สึกถึงสภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ นี่คือรากฐาน เพื่อการรับรู้ และเห็นสันสกาที่ไม่บริสุทธิ์ที่สะสมไว้ในสำนึกที่เป็นร่าง เราจะเห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่มิใช่เพียงแค่เข้าใจ แต่เราจะรับรู้ผ่านความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน แต่ถ้าเป็นนิมิตที่มาจากความเชื่อ จากความเลื่อมใสศรัทธา ถึงแม้เราจะได้นิมิตของดวงวิญญาณ แต่เมื่อเราไม่เข้าใจ ไม่ได้รู้คุณค่า จึงไม่สามารถใช้ประโยชน์จากนิมิต เพื่อกลับสู่สำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณได้ แต่กระนั้น ถ้ามีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เขาก็จะเข้าไปสู่ประสบการณ์ ของสภาวะดวงวิญญาณได้ ที่เขาจะรู้สึกถึงความสงบ ความสุข ปัญญา ความรัก ความเมตตา แต่เขายังคงมีสำนึกที่เป็นร่าง เพราะในสันสกาของเขา มิได้มีสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ อันเนื่องมาจากไม่ใช่บทบาทของเขา จึงช่วยงานของบาบา ในระดับของหน่วยสนับสนุน มิได้เล่นบทบาทของการเป็นผู้ช่วยหลักนักแสดงเอก เช่นเดียวกับสันสกาของบรามิน ที่จำเป็นต้องมีสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับพระเจ้า เพื่อเป็นเครื่องมือในงานรับใช้โลก เนื่องจากบรามินมีบทบาทของนักแสดงเอก เป็นเครื่องมือหลักในงานรับใช้ เพื่อการสร้างโลกใหม่ เพราะมีสันสกาของเทพ เป็นสันสกาที่สร้างมาจากการกระทำตามสีมัดของบาบา ในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ทำตามวิธีการของพระเจ้า ด้วยการไปอยู่เหนือแรงดึงดูดของโลกเก่า บัญชีกรรมเก่า สันสกาเก่า รับการหล่อเลี้ยงในโลกของพระเจ้า นี่คือสีหมัดแรก ที่ฉันและพ่อหลอมรวมกันด้วยความเข้าใจในความรัก เมื่อเรามั่นคงในสีหมัดแรกได้ ทุกการกระทำจึงเป็นไปตามหนทางของสีหมัด เพราะเมื่อมีสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับพระเจ้า ทัศนคติสายตาการกระทำจึงอยู่ในทิศทางเดียวกัน จึงเป็นอิสระจากความผูกพันยึดมั่น การเอาประโยชน์จากโลกเก่า เป็นอิสระจากคำว่าของฉัน และกลายเป็นของท่านอย่างสมบูรณ์ จึงทำให้จิตสำนึก จิตใจและสติปัญญามั่นคงอยู่ในสำนึกรู้ สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์ ทำให้มีทุกการกระทำที่เป็นคุณประโยชน์ สร้างสมแต่บัญชีบุญ ปลุกเรียกสันสกาเทพ จึงทำให้เป็นอิสระจากกรงขังของบาป และความไม่บริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง และเมื่อเขาเข้าไปใช้ชาติเกิดในยุคทอง ครัน ก็เป็นเช่นปราสาทราชวัง มิใช่กรงขังอีกต่อไป การดำเนินชีวิตของผู้ที่มีศรัทธาในตนเอง บนเส้นทางของสีหมัด เป็นผู้ที่มีความเข้าใจในความรู้อย่างแท้จริง จึงรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และนี่คือการปลุกเรียกสภาพการตื่นรู้ และกลายเป็นผู้สังเกตการที่ละวาง มีอำนาจปกครองตนเอง จึงมีพลังอำนาจในการกระทำเพื่อการสร้างใหม่ในสำนึกที่บริสุทธิ์ตามหนทางของสีหมัด โดยการตื่นรู้อยู่อย่างมีสติรู้ตัว ใส่ใจอยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะในปัจจุบัน จึงทำให้ดวงวิญญาณนั้นเพิ่มความสว่างไสวด้วยพลังปัญญาที่บริสุทธิ์ ปลุกเรียกสำนึกรู้ตัวตนดั้งเดิม ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ มรดกของ 21 ชาติเกิด จบสิ้นสภาพที่หลงลืม หลับไหล ความไม่บริสุทธิ์ของสังสกา 63 ชาติเกิดอย่างต่อเนื่อง และเมื่อจิตสำนึก จิตใจสติปัญญาหลอมรวม อยู่ในสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ จึงทำให้การใช้ร่างกายจิตใจสมบัติ เพื่อการดำเนินชีวิตตามบทบาทในละคร ในโลกมิติที่3 กลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัดโดยอัตโนมัติ สำนึกสภาวะที่บริสุทธิ์และการกระทำที่สูงส่ง ทำให้มีแรงสั่นสะเทือน ในระดับความถี่ที่สูง จึงกลายเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อการเปลี่ยนแปลง และเหนี่ยวนำพลังงานของดวงวิญญาณและวัตถุธาตุในโลก ให้อยู่ในสภาวะสมดุลบริสุทธิ์อีกครั้ง ดวงวิญญาณจะถูกกระตุ้นให้ตื่นรู้ตัว ด้วยพลังของปัญญาที่บริสุทธิ์และสำนึกรู้ของการกระทำที่สูงส่ง จึงทำให้ ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หันกลับมาทำในสิ่งที่ตนเองรัก มีความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับธรรมชาติดั้งเดิม ที่สมดุลบริสุทธิ์ จึงเป็นอิสระจากมายาและราวัน ซึ่งเป็นระบบทวิภาวะที่เสียดุล ของสำนึกที่เป็นร่าง จึงบรรลุเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของวันนี้ ที่เราจะกลายเป็นเครื่องมือ เปลี่ยนแปลงโลก ด้วยไฟของโยคะที่ร้อนแรง ด้วยการเป็นของท่าน อย่างสมบูรณ์ และมีทุกการกระทำตามสีมัดเสมอ โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก บาบาที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอม ชานติ